สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้วิชาประวัติศาสตร์นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องความเหมือนและความแตกต่างของประเทศเพื่อนบ้านกันครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1. มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับความเป็นมาของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ 2. สามารถวิเคราะห์เปรียบเทียบจุดร่วมและจุดแตกต่างของไทยและเพื่อนบ้านได้ 3. เห็นคุณค่าของการอยู่ร่วมกันในความหลากหลายทางวัฒนธรรมครับ นะครับ ประเทศเพื่อนบ้านที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทยนะครับ ดูจากรูปก็คือจะมี ทางเหนือก็จะเป็นเมียนมานะครับ แล้วก็มีลาว มีกัมพูชา ส่วนทางใต้ก็แน่นอนครับมาเลเซีย มี 4 ประเทศนะครับที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทยนะครับ เรามาดูความเหมือนและความแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศเพื่อนบ้านกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยที่มีอาณาเขตติดกับประเทศไทยเนี่ยมีประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆนะครับ มีความคล้ายคลึงกันและแตกต่างกันเป็นผลมาจากปัจจัยทางภูมิศาสตร์ รากฐานทางวัฒนธรรมและการนับถือศาสนานั่นเองครับ เรามาดูด้านภูมิศาสตร์อย่างแรกนะครับ ประเทศไทยมีที่ตั้งซึ่งเป็นศูนย์กลางของภาคพื้นทวีปเอเชียนะครับ ตะวันออกเฉียงใต้ สามารถติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านต่างๆ ทั้งทางบกและทางน้ำได้โดยสะดวกครับ ซึ่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับ คือส่วนแผ่นดินใหญ่กับส่วนคาบมหาสมุทรและหมู่เกาะ เพราะอยู่ในเขตอากาศร้อนเหมือนกันครับ ชาติพันธุ์นะครับ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์มองโกลอยด์ รวมทั้งชาวไทย ในแต่ละประเทศประกอบด้วยคนเชื้อชาติแตกต่างกันครับ แน่นอนครับภาษานะครับ คนไทยใช้ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ ประเทศเพื่อนบ้านที่มีการพูดเขียนคล้ายคลึงกับประเทศไทยนะครับ ก็คือ ลาวเพียงชาติเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วน ชาติอื่นๆก็ใช้ภาษาของประเทศนั้นๆครับ แต่ปัจจุบันหลายๆชาติก็ใช้ ภาษาอังกฤษเป็นภาษา ประจำชาติเหมือนกันนะครับ ภาษาประจำชาติภาษาที่2นะครับ ใช้ติดต่อสื่อสารกันนะครับ และทางวัฒนธรรมนะครับ เปรียบเทียบความแตกต่างทางด้านทางวัฒนธรรมนะครับ ระหว่างประเทศกับประเทศเพื่อนบ้านในหลายๆด้านครับ ศาสนานะครับสำคัญที่เผยแผ่เข้ามาในและได้รับการยอมรับนับถือจากชนชาติในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ได้แก่พระพุทธศาสนาครับ ซึ่งเป็นศาสนาที่ผู้คนส่วนใหญ่ในประเทศไทย เมียนมา ลาว กัมพูชาล้วนนับถือพระพุทธศาสนาครับ และทางด้านเศรษฐกิจนะครับ คนไทยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม หรืออุตสาหกรรมการเกษตร เช่นเดียวกับประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศนะครับ เช่นกัมพูชา เมียนมา และลาว ในขณะที่ประเทศมาเลเซียส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางด้านอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับ อาหารนะครับของผู้คนในประเทศเพื่อนบ้านส่วนใหญ่จะประกอบด้วยข้าวเป็นหลักนะครับ พืชผักและเนื้อสัตว์ที่หาง่ายในท้องถิ่นนะครับ การปรุงอาหารโดยมากจะใช้ เครื่องเทศประเภทกะทิน้ำมันที่มีรสชาติจัดจ้านนะครับ ก็คืออาหารนี่ไม่ค่อยจะแตกต่างกันนะครับ ส่วนทางด้านการเมืองและการปกครองนะครับ ประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเช่นเดียวกับประเทศกัมพูชาและประเทศมาเลเซียครับผม แต่พระราชาบดีของแต่ละรัฐของมาเลเซียนะครับจะผลัดเปลี่ยนเป็นประมุขของประเทศ นอกจากยังมีการเมืองการปกครองที่แตกต่างจากเวียดนามและลาว ซึ่งมีการปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศครับ เมืองหลวงของประเทศไทยนะครับก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเอง วันชาตินะครับคือวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ส่วนภาษานะครับจะเป็นภาษาไทยเป็น ภาษาทางราชการนะครับ อาหารแน่นอนครับ ต้มยำกุ้ง ส้มตำแล้วก็สัญลักษณ์ประจำชาติไทยก็คือช้างนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเมืองหลวงเมียนมานะครับก็คือเมืองเนปิดอว์นะครับ วันชาติก็ 4 มกราคมนะครับ ภาษาทางราชการก็คือภาษาพม่านั่นเอง อาหารประจำชาตินะครับลาเผ็ดครับ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ส่วน สัตว์ประจำชาติเมียนมานะครับก็คือเสือนั่นเองครับ ต่อไปนะครับประเทศลาวนะครับ เมืองหลวงก็คือเวียงจันทน์นะครับ วันชาติลาวก็คือวันที่ 2 ธันวาคม ภาษาคือภาษาลาวเป็นภาษาราชการนะครับ อาหารประจำชาติลาวก็คือซุปไก่นั่นเองครับ ส่วนสัตว์ประจำชาติลาวก็เหมือนกับเราครับ ก็คือช้างครับ ประเทศสุดท้ายนะครับคือประเทศมาเลเซียนะครับ มีเมืองหลวงก็คือกัวลาลัมเปอร์นะครับ วันชาติก็คือ 31 สิงหาคม เป็นวันชาติมาเลเซียนะครับ ภาษานะครับภาษามาเลหรือภาษามาลายูนะครับเป็นภาษาทางราชการนะครับ อาหารประจำชาตินะครับก็คือนาซิเลมักครับโทษทีแล้วก็สัตว์ประจำชาติก็เสือโคร่งนั่นเองครับ ต่อไปนะครับกัมพูชานะครับเมืองหลวงคือกรุงพนมเปญครับวันชาติก็คือ 9 พฤศจิกายนนะครับ ภาษาประจำชาติภาษาเขมรครับ อาหารประจำชาติก็คืออามอกนะครับ สัตว์ประจำชาติก็คือกรูปีหรือไข่โคไพรครับ ต่อไปนะครับใบงานนะครับให้นักเรียนทำใบงานนะครับ เรื่องความเหมือนและความแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ โดยที่ครูจะให้นักเรียนเลือกนะครับว่าให้นักเรียนเลือกว่าจะเลือกทำข้อไหนนะครับ ระหว่างในสี่ตัวเลือกนะครับ ว่าความเหมือนและความแตกต่างของไทยกับเมียนมานะครับ หรือไทยกับลาว หรือไทยกับกัมพูชา หรือไทยกับมาเลเซียครับ เลือกได้หนึ่งประเทศนะครับ สรุปบทเรียนนะครับ กลุ่มประเทศอาเซียนมีวัฒนธรรมหรือวิถีชีวิตบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน แต่ก็มีพัฒนาการที่แตกต่างกันทำให้เกิดลักษณะเฉพาะตัวในแต่ละประเทศ การเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน จึงเป็นการทำความเข้าใจในความแตกต่าง เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองครับ เอาละครับ นักเรียนทำใบงานแล้วก็สามารถส่ง ให้ครูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ